สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ชื่อพีรศักดิ์นะครับ ก็ เป็นตัวแทนของบริษัท Triple Dot นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เล่าประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับการทำ เรื่องของ predictive maintenance กับเครื่องจักรนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยละกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็topic คร่าวๆสำหรับวันนี้ก็คือจะบอกเล่าว่าไอตัว Enterprise Asset Management เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับ มันมี เกี่ยวข้องกับการที่จะองค์กรเราเนี่ยจะ เติบโตอย่างยั่งยืนได้ยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการเรื่องของเล่าว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในการทำ predictive maintenance ในมุมของที่เคยเจอมานะครับ แล้วก็มีเรื่องของอธิบายว่า ตัวอย่างของแพลตฟอร์มที่เราได้มีการ พัฒนาขึ้นเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับก็ ลำดับแรกนะครับก็คือตัว Enterprise Asset ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรต้องมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในภาคของอุตสาหกรรมนะครับ จริงๆในทุกองค์กรเนาะก็คือไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องโทรศัพท์โทรสารสมัยก่อนนะครับพวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในออฟฟิศของเราหมดเลยนะครับโต๊ะเก้าอี้นะครับเป็น asset ได้นะครับ สิ่งที่ องค์กรจะต้องดูแลกับ asset พวกนี้ก็คือจะต้องดูแลว่ายังอยู่ครบไหมนะครับอันไหนที่มีรอบของการ maintenance นะครับ อย่างอาจจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะต้องมีรอบของการบำรุงรักษาการดูแลยังไงนะครับ ก็จะมีส่วนพวกนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น cost อันหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในองค์กรได้นะครับ ก็คือการดูแลยังไงให้ คือถ้า lifetime ของไอ้ตัว asset ของเราเนี่ยมันยั่งยืนนะครับ มันอยู่ได้ตามครบอายุของมันอย่างที่มันควรจะเป็น สิ่งที่เราจะสามารถ save ได้คือเรื่องของ cost ของบริษัทครับ ก็สามารถ save ได้นะครับ หรือว่าถ้าในจังหวะที่เราสามารถรู้ได้ว่า ไอ้ asset ตัวนี้มันอาจจะมีแนวโน้มที่จะเสียในอนาคต เราสามารถซ่อมบำรุงก่อนได้ไหมก่อนที่จะเสียขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะลดในเรื่องของรายจ่ายที่จะต้องเข้าเป็นเรื่องของ การต้องไปซ่อมบำรุง ในราคาที่แพงนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างของอย่าง การ comply ตาม ISO ต่างๆนะครับ ในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องจักรครับ โอเคครับก็จริงๆแล้วในมุมของการดูแล อันนี้ผมจะขออนุญาตแชร์ในมุมของที่เป็นอาจจะเป็นลงแนวของเครื่องจักรนิดหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีจริงๆจะมี generation ของการดูแลเครื่องจักรนะครับ จริงๆก่อนหน้าที่จะเป็นยุคของตัว preventive ก็อาจจะเป็นเราเรียกว่าเป็น reactive maintenance ก็คือเกิดการเสียหายถึงจะซ่อมนะครับ ก็มีความเสียหายเกิดขึ้นมาก็ ส่งซ่อมบำรุงไปนะครับก็จะมีอาจจะมีการ shutdown เครื่องจักรบ้าง หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการหยุดการทำงานนะครับอันนี้คือจะเป็นยุคที่อาจจะยังไม่มีเรื่องของการ forecast หรือว่าการดูแนวโน้มของการเสียหายนะครับทีนี้ในยุคต่อมานะครับในยุคที่ 2 ก็อาจจะมีเรื่องของการทำ preventive maintenance นะครับก็จะเป็นลักษณะของการเป็น routine ในการซ่อมบำรุงนะครับยกตัวอย่างที่อาจจะใกล้เคียงกับทุกท่านคือเรื่องของการเอารถเข้า เช็คระยะนะครับก็คือจะมีบอกว่าทุกๆ 10,000 กิโลหรือว่าระยะเวลาถึงเท่านี้แล้วควรจะเข้าสู่ maintenance นี่คือลักษณะของการทำ preventive maintenance นะครับก็จะเป็นยุคที่อาจจะมีเรื่องของการป้องกันเรื่องของความเสี่ยงในการเสียหายได้นะครับทีนี้ยุคต่อมานะครับในยุคที่เริ่มมี Data เริ่มมีความเจริญของ AI เกิดขึ้นเรื่องของ Machine Learning นะครับเราก็จะมีลักษณะของการใช้ preventive maintenance นะครับ preventive maintenance คือจะเป็นลักษณะของการคาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่าจาก ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีคาดการณ์ว่าในอนาคตในอาจจะเป็น1 week 2 week 3 week หรือระยะ 1 ปีเนี่ย เครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์เราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะโอกาสที่จะเสียหายด้วยสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็อาจจะเสียหายด้วยสาเหตุอะไรถ้าเราสามารถมีข้อมูลที่ละเอียดมากพอนะครับเราสามารถดูได้นะครับก็ยกตัวอย่างอันนี้ จริงๆก็เป็นเคสของผมเองนะครับที่เกิดใกล้ตัวก็คือ เรื่องของรถเนี่ยแหละครับก็คือจริงๆแล้วมันจะถึงรอบ maintenance อีก 2-3 วันละเราก็ไม่ได้เอะใจแล้วเราก็ ใช้รถตามปกติไปนะครับ มีวันหนึ่งก็คือมันสตาร์ทไม่ติดเลยก่อนที่จะถึงรอบ maintenance ด้วยนะครับก็คือไอ้ตัวแบตเตอรี่มันเสื่อมก่อนที่จะถึงซึ่งถ้ามันเป็นลักษณะของ preventive maintenance ก็คือจะเกิดเคสอย่างนี้ครับคืออาจจะเกิดเคสที่ว่าเครื่องจักรเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์เรามันเสียก่อนที่จะถึงเวลาที่จะรอบ maintenance แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัว preventive maintenance เราอาจจะมี sign อะไรบางอย่างหรือว่าสัญญาณอะไรบางอย่าง trigger ว่าเฮ้ยตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยเริ่มจะเสียแล้วนะไฟมันอาจจะไม่ชาร์จแล้วหรืออะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเข้าซ่อมบำรุงก่อนที่จะถึงเวลาก็ได้นะครับอันนี้คือ สิ่งที่ตัว preventive maintenance สามารถที่จะลดความเสี่ยงได้นะครับ โอเคครับก็อันนี้จะเป็น ชาร์ตอันหนึ่งที่อธิบายให้เห็นว่าทำไม predictive maintenance ค่อนข้างที่จะสำคัญในเชิงอุตสาหกรรมนะครับเขามีการเปรียบเทียบนะครับว่าการทำลักษณะของ preventive maintenance นะครับกับ ตัว ที่เป็นตัว predictive นะครับเราจะพบว่าการทำ predictive จะสามารถ save cost ได้เยอะกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถ maintenance ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับคือบางอย่างเนี่ยอุปกรณ์บางอย่างมันอาจจะเกิดความเสียหายก่อนหรือหลังก็ได้นะครับก็คือถ้าใช้ลักษณะของ preventive maintenance ตามรอบ routine เนี่ยมันก็อาจจะบางทีอาจจะอย่างยกตัวอย่างเคสของผมก็คือ มันเสียหายก่อนที่จะถึงรอบอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจากถ้าเป็นอีกบางเคสก็คือเราซ่อมบำรุงก่อนที่จะถึงความเสียหายจริงๆบางนานเกินไปบางทีก็อาจจะเสีย cost โดยเปล่าประโยชน์นะครับอันนี้คือเป็น มีการที่เขามีการศึกษามานะครับก็จะเห็นชัดว่าการทำลักษณะของ preventive สามารถที่จะค่อนข้างที่จะ save cost ตัว predictive โทษนะครับ predictive จะสามารถ save cost ในเรื่องของการดูแลรักษาได้ดีกว่านะครับ โอเค ทีนี้อันนี้ก็จะมีแชร์เคสอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเราอยากจะไปทำ predictive maintenance นะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีงาน research ประมาณหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาไปอยู่ในภาค รายการผลิตเลย จริงๆแล้วมันจะมี challenge หรือว่ามีอุปสรรคบางอย่างในเวลาที่เราเข้าไปทำงานสมมติเราจะไปทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ predictive maintenance นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่าง research อันหนึ่งที่ อาจจะเห็นว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาเราไปทำโปรเจกต์แนวนี้นะครับก็เขาก็จะแบ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือว่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นก็คือมีทั้งหมด 5 แกนให้เห็นตามรูปนะครับก็คือจะมีถ้าดูรูปใหญ่ๆคือจะมีเรื่องของลักษณะของ behavior ขององค์กรนะครับการ เรื่องของ policy ต่างๆ หรือว่านโยบายนะครับที่อาจจะมี เป็นอุปสรรคในการทำโปรเจกต์แนวนี้นะครับหรือว่าใน สิ่งแวดล้อมขององค์กรเองก็ตามนะครับก็คือจะเป็นแท่งที่ 2 ที่อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้นะครับแท่งที่ 3 คือเรื่องของ finance ก็คือเรื่องของการเงินนะครับบางอย่างอาจจะต้องมีการลงทุนหรือว่า cost อาจจะรอบแรกอาจจะดูเหมือน cost ที่ใช้ในการทำโปรเจกต์นี้อาจจะดูเหมือนมันราคาแพงเพราะว่าอาจจะต้องมีอุปกรณ์ในการทำพวก AI หรือว่าทำพวก Machine Learning ก็อาจจะเป็น cost อันหนึ่งที่อาจจะต้องใช้งานนะครับ ส่วนที่4นะครับก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ส่วนที่5คือจะเป็นลักษณะของโซเชียลนะครับ แล้วก็ในแต่ละแกนเนี่ยก็จะมีแตกย่อยออกไปนะครับตามไอ้ตัวชาร์ตด้านบนนะครับจริงๆตัว reference ก็สามารถที่จะไปดูไอ้ตัว challenge ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละแกนได้นะครับทีนี้ในงานวิจัยก็บอกว่าไอ้ challenge ต่างๆเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นมันเหมือนกับ independent ต่อกันนะบางแกนอาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันอาจจะ relate กันแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไปศึกษานะครับจากผลสำรวจนะครับก็มีการทำการศึกษาเพื่อจะดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าไอ้ตัว challenge ต่างๆเนี่ยมันมี relate กันยังไงบ้าง ก็จะมีตัวอย่างตามสไลด์นี้นะครับก็จะมีความสัมพันธ์ให้เห็นว่าการที่จะแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในการทำโปรเจกต์ต่างๆอย่างเงี้ยครับเราสามารถหา root cause ยังไงได้บ้างบางทีปัญหาที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัญหาจากสาเหตุอื่นๆก็ได้นะครับตัวชาร์ตนี้สามารถที่จะทำให้เราสามารถบอกว่าปัญหานี้มันน่าจะมี root cause หรือว่าเราควรจะแก้จากต้นไหนได้บ้างนะครับอันนี้ก็จริงๆตอนที่เราทำโปรเจกต์ก็อาจจะ มีเคสพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแชร์ นี่เป็นประสบการณ์ที่ทางทีมนะครับทางบริษัทของ Triple Dot เราได้ ไปร่วมกับ EGAT นะครับในเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มในเรื่องของการทำ predictive maintenance นะครับก็อย่างเมื่อ session เมื่อเช้านะครับที่ทางท่านได้เข้าก็คือจะมี ทางท่านผู้บริหารของ EGAT มาบอกเล่าว่าในภาพ overview ของการเอา AI หรือว่า Machine Learning ไปใช้ในงานของ EGAT หรือว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะครับนี่ก็จะอาจจะเป็นภาคต่อนะครับเป็นภาคขยายว่าเรามีอะไรไปบ้างนะครับผม โอเคครับก็จริงๆแล้ว background ของ EGAT ก็คือเรื่องของการผลิตไฟฟ้าใช่ไหมครับก็จะมีเครื่องจักรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราพยายามที่จะ พัฒนานะครับพัฒนาแพลตฟอร์มที่ช่วยในการทำ predictive maintenance เพื่อจะคาดการณ์ว่าเครื่องจักรไหนมีแนวโน้มที่จะเสียด้วยสาเหตุอะไร แล้วก็ในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับนี่คือโจทย์ที่เราได้มานะครับก็จริงๆก็ถ้าดูตามรูปนี้นะครับ concept ของการดีไซน์นะครับของการดีไซน์ก็คือจะเริ่มมีการ เลเวลแรกคือในเรื่องของการรวบรวม Data นะครับข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ข้อมูลจากภาคการผลิต ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่เราติดขึ้นไป หรือว่า machine ต่างๆ ที่เราได้มานะครับเราก็จะรวบรวมข้อมูลมานะครับเอามาใส่ไว้ในสิ่งที่อาจจะเรียกว่า Data Lake นะครับและตรงแกนกลางนะครับตรงแกนกลางตัวนี้นะครับจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Domain Expert นะครับก็คือข้างบนก็คือจะเป็น พี่ๆที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเครื่องจักรหรือว่าทางด้าน การทำ รักษาการบำรุงรักษานะครับร่วมกับ Machine Learning นะครับก็คือจะเป็น 2 ส่วนนี้ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็พอเราได้ตัวสมองตรงกลางตัวนี้นะครับมันก็สามารถที่จะเอาพอเรามี Data เข้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดู trigger ได้ว่ามีแนวโน้มที่จะเครื่องจักรไหน มีแนวโน้มที่จะเสียเมื่อไหร่ แล้วด้วยสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็จะมีการ alert ไปที่หน้างานอาจจะเป็นโชว์เป็นลักษณะของ dashboard เป็น visualization แล้วก็มีการ alert แจ้งไปทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็อาจจะมีการมีลักษณะของ feedback loop เพื่อที่จะใน concept ของ machine learning ครับก็คือมันจะเป็นการ learn จาก pattern ดังนั้นถ้าเกิดเรามี Data เรามีการ feedback กลับไปว่าเอ้ย pattern ที่เราได้มาเนี่ยมันถูกโอเคก็แสดงว่าโมเดลเราทำงานได้ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดบางอย่างเนี่ยโมเดลในรอบแรกๆเนี่ยมันอาจจะทำงานยังไม่ถูกต้องมาก มันก็เหมือนกับเด็กที่เรียนรู้นะครับก็จะมีคนคอยบอกว่าโอเคโมเดลที่แจ้งมานะ มันอาจจะยังไม่ถูกต้องนะ เราก็จะมีการ feedback กลับไปเพื่อทำการจูนพารามิเตอร์ต่างๆนะครับอันนี้คือเป็น framework concept ของที่เราดีไซน์นะครับ โอเคครับทีนี้ในมุมของตัว Machine Learning อันนี้จะลงไปที่ในส่วนของ Machine Learning นิดหนึ่งนะครับ concept ที่เราใช้ก็คือเราใช้ลักษณะของเป็น Data Centric นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น approach ใหม่ที่ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นมาในวงการของ Machine Learning นะครับคือเมื่อก่อนครับขอเล่าไปว่าตอนที่เราทำ Machine Learning หรือว่าทำพวกโมเดลในการ forecast นะครับเราจะใช้ยุคที่เรียกเป็น model centric หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเรามี Data ชุดหนึ่งมานะครับแล้วก็พยายามที่จะจูนพารามิเตอร์ในโมเดลหาโมเดลเก่งๆ ปรับพารามิเตอร์ปรับค่า factor ต่างๆ ในโมเดลที่จะทำให้โมเดลเราเก่งขึ้นนะครับนั่นคือในยุคที่เราจะใช้โมเดลเป็นหลัก แต่ว่า Data จะเป็น Data set เดิมนะครับ Data ชุดเดิม ในยุคใหม่นะครับตอนนี้เรามี Data มากขึ้น Data เราสามารถ generate ได้ แล้วก็เทคโนโลยีในการจัดเก็บ หรือว่าเทคโนโลยีในการ storage หรือว่าในเรื่องของการ feed data เนี่ยเราพัฒนามากขึ้นละ เราสามารถที่จะปรับปรุงคุณภาพ Data ได้นะครับ ก็คือมีลักษณะของการโฟกัสที่ Data ก็คืออาจจะมีการอย่างเช่น การทำ Data ให้มีคุณภาพนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าไอ้โมเดลนะครับมันก็เหมือนกับสมองคนเนาะถ้าเกิดเราใส่ information ที่ดีเข้าไป เราก็จะได้โมเดลที่ดี ก็คืออีกอันหนึ่งก็คือคล้ายๆกับคำว่าถ้าเราใส่ garbage in สิ่งที่เราได้มาก็จะเป็น garbage out นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยโฟกัสที่ Data ด้วย ก็มีการปรับปรุงคุณภาพของ Data นะครับ มีการ discuss กับทาง Engineer ในเรื่องของการ ถ้าเราย้อนกลับไปในรูปที่เราดีไซน์ไปเนี่ยครับก็จะเห็นว่าตรงแกนกลางครับเราจะมี domain expert ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นส่วนที่สำคัญในการปรับปรุงคุณภาพ หรือว่ามีการทำ data augment นะครับมีการ generate หรือว่า synthesis data เพื่อที่จะสังเคราะห์หรือ simulate ให้เห็นว่าเอ๊ะ data มันจะมีโอกาสเกิดอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตาราง compare ระหว่างลักษณะของการทำงานแบบ model centric กับตัว data centric นะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปนิดหนึ่งนะครับ จริงๆก็เป็นการเป็นเทรนด์ใหม่ของการทำพวก machine learning นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เล่าไปก็คือเราจะโฟกัสที่ data นะครับ ปรับปรุงคุณภาพ data ทำไงให้ data เรามีคุณภาพก่อนที่จะเอาไปเข้าโมเดลนะครับ ก็ทีนี้ไปในส่วนที่เป็นตัวฟีเจอร์ของแพลตฟอร์มเรานะครับ ก็จริงๆฟีเจอร์หลักๆก็จะมีอยู่3ฟีเจอร์3 3 3 3 องค์ประกอบหลักๆนะครับ อันดับแรกคือเป็น Health Score นะครับ อันดับที่ 2 คือเป็น Failure Prob นะครับ อันดับที่ 3 ก็คือเป็นลักษณะของการ alert นะครับ โดยฟีเจอร์แรกนะครับตัว Health Score เนี่ยมันก็เหมือนเป็นมาตรวัดในการขับรถของเรานะครับ มาตรวัดดูว่า ลักษณะของการทำงานของเครื่องจักรเราเป็นยังไง แนวโน้มก็คือลักษณะของ routine ดูว่า มีเครื่องจักรไหนทำงานผิดปกติหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีอะไรที่มัน alert ผิดปกติ เราก็สามารถดูจากไอ้ตัว ฟีเจอร์แรกตัวนี้ได้คือตัว health score นะครับเราจะคำนวณคอนเซ็ปต์ก็คือเราจะคำนวณไอ้ตัวสกอร์ของเครื่องจักรเนี่ยเป็น 100%แล้วก็ดูว่าถ้ามีการ drop ลงมาต่ำกว่า 60%ก็ให้ alert นะครับ หรือว่ามีต่ำกว่านั้นอาจจะมีการ alert ถี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะ set threshold ในเรื่องของการทำ alert ต่อไปนะครับ อย่างนี้คือหน้าตาตัวอย่างนะครับคือจะมีอย่างเงี้ยครับก็คือในวันแรกที่ถ้าเกิดเราเปิดตัวแพลตฟอร์มมาปุ๊บก็จะเห็นว่าตอนนี้ KPI เราเป็นยังไง หรือว่าสกอร์ในแต่ละ machine ในแต่ละ plant นะครับคือลักษณะของการแบ่งคือจะแบ่งเป็นลักษณะของ plant เป็น unit แล้วก็เป็น machine นะครับเราก็สามารถลงไปถึงระดับเซนเซอร์ได้นะครับก็คือลักษณะของเป็น drill down แล้วก็ตัว dashboard คือจะเป็นลักษณะของ actionable คือสามารถเห็นแล้วก็สามารถ action ได้ว่า ถ้าในภาพรวมของโรงงานเนี้ย มี KPI ต่ำลง มันเกิดจาก machine ตัวไหน มันเกิดจากสาเหตุอะไร เราสามารถที่จะ take action ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือหน้าจอของการ monitoring นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ IoT ที่เรา drill down ลงไปได้ว่าโอเค อย่างที่บอกไปคือ ถ้าระดับ plant มีปัญหา plant นี้มีปัญหาจาก unit ไหนนะครับ จาก unit เราสามารถลงไปที่ machine ได้ว่ามันเกิดจาก machine ไหนที่ทำให้ตัว KPI รวมของ unit หรือ plant เนี่ยเราต่ำลงนะครับ อย่างนี้คือลงไประดับ machine ละก็สามารถเห็นลักษณะเป็น time series เลยนะครับว่ามีช่วงเวลาไหนบ้างที่มีการสกอร์ต่ำลงนะครับ ก็สามารถที่จะ สามารถมอนิเตอร์ได้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ การเกิด failure นะครับก็คือจะเป็นหน้าจอที่มันโชว์ว่ามันมี failure อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผม อันนี้คือเป็นในส่วนของการทำ health score นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใน part ของการ alarm นะครับคืออย่างที่เล่าไปว่าถ้าตัว KPI ของเราเนี่ยมันต่ำลงนะครับก็อาจมีการ alarm เกิดขึ้นว่า มีเครื่องจักรที่เสียหายเกิดขึ้นแล้วก็มีการส่ง Email นะครับหรือว่าออกออเดอร์ได้ว่ามันจะต้องมีการซ่อมบำรุงนะครับ โอเคอันนี้คือใน part ของการทำ health score นะครับ ใน part ต่อไปคือการทำ failure prob ตัวนี้คืออย่างที่บอกไปคือจะเป็น part ของการ predictive maintenance ละนะครับก็คือจะเป็นการคาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่าในอนาคตข้างหน้านะครับเครื่องจักรเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเสียด้วยสาเหตุอะไร แล้วด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะสามารถที่จะ เตรียมวางแผนนะครับว่าเราควรจะซ่อมบำรุงแล้วนะครับหรือว่าเราควรที่จะเตรียมในเรื่องของการหยุดเครื่องจักรหรือเปล่านะครับนี่คือจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วย วางแผนในอนาคตนะครับ โอเคทีนี้ concept ของการทำ Machine Learning ก็คือมันจะเหมือนกับการที่อย่างที่เล่าไปคือการที่เราเรียนรู้เหมือนคนสมมติถ้าเราถอยหลังกลับไปตอนสมัยที่เรายังเป็นเด็กครับเราเรียนรู้เรื่องของภาพว่าอันนี้คือภาพของสุนัขนี่คือภาพของแมว คือเราจะเรียนรู้จากอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่บอกใช่ไหมครับว่าโอเคเนี่ยสิ่งนี้ที่เราเห็นเราเรียกว่าสุนัขอันนี้เรียกว่าแมวใช่ไหมครับก็คือเราก็จะเรียนรู้ไปนะครับก็คืออันนี้คือกระบวนการของการทำ machine learning ทั่วๆไปเลยคือมีการใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับแล้วก็ให้สมองหรือว่า machine เนี่ยมันหา feature ให้ได้เองว่าแบบไหนเรียกว่าแมว แบบไหนเรียกว่าสุนัขเพราะว่าเราจะไม่นิยามว่าโอเค แมวจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้ สุนัขจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้คือเราเห็นจากตัวอย่างนะครับลักษณะของการทำ machine learning ก็คล้ายๆกันก็คือ เราจะเรียนรู้จากตัวอย่างตัวอย่างอะไรครับ ก็คือถ้าในเคสของ การทำ predictive maintenance คือเราจะดูว่าจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเครื่องจักรเคยเสียด้วยสาเหตุอะไรนะครับ มันเสียแบบนี้เซ็นเซอร์ไหนจะต่ำลงบ้าง หรือว่าเซนเซอร์ไหนจะมีค่าที่สูงขึ้นบ้าง อันนี้คือ pattern ที่เราเห็นได้จากอดีต เราก็จะ pattern ตัวนี้นะครับมาทำการ learn แล้วก็เพื่อใช้ machine ในการหาว่า pattern แบบไหนที่ มันจะเกิดความเสียหายของเครื่องจักรนะครับ ทีนี้ปัญหาหนึ่งของการทำ predictive maintenance ก็คือว่าเราต้องมีข้อมูลนะครับ แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เครื่องจักรเนี่ยอาจจะไม่เคยเสียเลย พอเครื่องจักรไม่เคยเสียเลย โมเดลก็จะไม่เคยเห็นว่าไอ้เครื่องจักรเนี้ยถ้าจะเสียเนี่ยด้วยสาเหตุเนี้ยจะมี pattern ยังไงถูกไหมครับเหมือนกับว่าเราเคยเรียนแต่สาเหตุ สุนัขกับแมว วันหนึ่งเราไปเจอสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งเราไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไร เราก็จะไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้นี่มันคือ อาจจะเป็นกระต่ายเราไม่เคยรู้ถูกไหมครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยก็คือว่า จากปัญหาที่เราเคยเจอก็คือว่า เราไม่เคยเจอ machine เสียอาจจะเสียด้วยการแกว่งหรือว่าการสั่นแบบผิดปกติแบบนี้ เพราะว่า Data เราไม่เคยเจอเลยนะครับดังนั้นตัวแพลตฟอร์มเราก็คือเราจะต้องมีลักษณะของการใส่ในส่วนที่ 2 คือการทำ สังเคราะห์ Data ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นการทำงานร่วมกับ Domain Expert ว่าถ้าจะมีโอกาสเสียด้วยสาเหตุ ABC เซนเซอร์ไหนจะทำงานผิดปกติอย่างไรบ้าง อันนี้เราก็สามารถที่จะใส่ information ตัวนี้เข้าไปเพื่อที่จะเป็นคล้ายๆกับเป็น Data เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งถ้ามันเกิด pattern แบบนี้เราสามารถที่จะค่อนข้างที่จะเรามีข้อมูลละนะครับ แม้ว่าจะไม่เคยเป็น Data จริงก็ตาม แต่ว่าอย่างน้อยเป็น Data ที่เกิดจาก Domain Expert เนี่ยเราก็น่าจะเชื่อถือได้นะครับเพราะในตัวแพลตฟอร์มเราก็จะมีตัวในส่วนของการทำ Data Synthesis ด้วยนะครับ นี้จาก 2 Data ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ2 Data ตัวนี้นะครับเราก็เข้าสู่ในเรื่องอันนี้ก็คือ flow ของการทำ Machine Learning ปกติแล้วก็คือในเรื่องของการทำ training นะครับแล้วก็การเอาไปใช้งานนะครับพอใช้งานเนี่ยก็จะมีอย่างที่เล่าไปคือจะมีการ feedback ว่าโมเดลเราทำงานถูกต้องหรือเปล่าเราก็จะกลับไปที่ loop แรกใหม่ก็คือจะเป็นลักษณะของ feedback loop ในเรื่องของการทำโมเดลในส่วนของตัว predictive maintenance นะครับผม เนี่ยนี่คือเป็นหน้าจอนะครับก็คือใน part นี้นะครับใน part นี้ก็คือจะมีสามารถที่จะใส่ข้อมูลนะครับใส่ข้อมูลว่าถ้า จะเสียด้วยสาเหตุเนี้ยก็คือจะมีพี่ๆที่เป็น engineer มาช่วยในการใส่ information เข้าไปเราก็จะ information นี้ไปใช้ในการทำ pattern learning หรือว่าการทำ machine learning เข้าไปนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างของการทำตัว failure synthesis ก็คือสังเคราะห์ว่าจำลองสถานการณ์ว่าถ้าจะเสียเนี่ยมันจะมีภาพยังไงบ้างนะครับมันก็จะเป็น pattern ที่เราสามารถใส่เข้าไปได้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว training model นะครับก็คือเป็นลักษณะของการ forecast นะครับ อันนี้คือในส่วนของการทำ predict ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือว่าโอกาสที่จะเสียเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับหลังจากนั้นก็คือใน ฟีเจอร์ที่3นะครับก็คือการทำ alert นะครับก็คือการแจ้ง alert ว่าโอเคมันมีอะไรเสียหายบ้างนอกจากจะดูได้จากตัวแพลตฟอร์มแล้วนะครับก็คือเราก็มีลักษณะของการส่งอีเมลนะครับส่งอีเมลแจ้งเตือนหรือว่าเราสามารถที่จะ integrate เข้ากับตัว ERP ของระบบก็คือถ้าเรามีในตัว ERP เนี่ยมันอย่างตัวอย่างของ IBM ก็คือตัว Maximo ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะ integrate ข้อมูลเนี้ยส่งกลับเข้าไปว่าถ้ามี machine นี้เสียด้วยสาเหตุเนี้ยเราสามารถไปเปิดลักษณะของการซ่อมบำรุงได้ว่าเราจะต้องแจ้งไปที่ใครแล้วก็จริงๆก็คือในตัว ERP เนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับว่า อย่างด้านล่างเนี่ยครับก็คือถ้าเสียหายด้วยเคสนี้จะต้องแจ้งใครนะครับแล้วก็การซ่อมบำรุงจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นในตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ก็จะส่งข้อมูลนะครับส่งข้อมูลว่ามีปั๊มเสียนะครับด้วยสาเหตุนี้นะครับมันก็จะส่งไปตามลิงก์ที่เราสร้างเชื่อมโยงกันระหว่างแพลตฟอร์มกับตัว ERP ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะไปทำการเปิดตัวการแบบฟอร์มในการซ่อมบำรุงนะครับอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่เข้าไปสู่ในหน้าจอของตัว Maximo นะครับก็สามารถ integrate เข้าไปในนั้นนะครับ ครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่าง use case ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกท่านว่าตัว predictive maintenance มีความสำคัญยังไงกับการทำ asset management นะครับแล้วก็ แนวคิดในการเอา machine learning เข้าไปใช้งานในเรื่องของการทำ predictive maintenance มีมุมไหน แล้วก็เวลาเราทำโปรเจกต์ predictive maintenance เนี่ย challenge ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นที่เราจะต้องมีการแก้ไขเนี่ยมีมุมไหนบ้างนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตแชร์เท่านี้นะครับ ส่วนท่านไหนมีคำถามสามารถถามได้เลยนะครับ
ท่านไหนมีคำถามยกมือสอบถามได้เลยนะคะ
ขอถามเพื่อ เป็นความรู้นะฮะว่าตอนนี้ฐานลูกค้านอกจาก EGAT แล้วเนี่ยยังมีลูกค้าอุตสาหกรรมโรงงานอื่นอีกไหมครับ
จริงๆที่ทางทีมเคย implement ก็มีของส่วนของปตทครับผม ครับก็จะเป็นลักษณะของการทำตัว dashboard ในการ monitoring เครื่องจักร แล้วก็มีการพยากรณ์ว่าภาพก็จะคล้ายอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการพยากรณ์ว่าเครื่องจักรจะเสีย ด้วยสาเหตุอะไร แล้วก็จะเสียในช่วง time frame ไหนนะครับ
นี่ในส่วนของปตทนี่หมายถึงที่ Oil and Gas ที่มาบตาพุดหรือว่าที่ไหนครับ
ที่ใช่ครับใช่ครับ ที่โรงแยกแก๊สครับ
ครับ
ครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะยกมือได้เลยค่ะ โอเคอ๋อค่ะด้านหลังนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเจ้าหน้าที่เอาไมค์ไว้ให้ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อยากจะสอบถามทาง วิทยากรว่า ในส่วนของตัวโปรแกรมที่พูดถึงเรื่อง predictive maintenance ตัวเนี้ยครับ
ครับ
มันเป็น tools หรือซอฟต์แวร์ของ IBM หรือว่าเป็นส่วนที่ทางบริษัทTriple Dot เป็นคน dev ขึ้นมาเองครับ
ในส่วนขอบคุณครับสำหรับคำถามก็คือในส่วนของตัวแพลตฟอร์มครับอันนี้คือเราต่อยอดจากตัว Maximo คือทางทีมก็ develop ไอตัวแพลตฟอร์มในการทำ predictive maintenance กันครับ
โอเคค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะให้อีกสักหนึ่งคำถามค่ะ โอเคขออนุญาตด้านหลังนะคะ
ครับจาก EGAT นะครับ
ครับผม
ก็ ที่เราใช้เนี่ยเราพบว่าเรามีปัญหาอยู่ในเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ ตัว condition monitoring นะครับ เพราะว่าทาง Maximo เนี่ย เวลาที่ส่งข้อมูลจาก
อืม
DCS มานะครับจากตัวโรงไฟฟ้ามาเองเนี่ย Maximo เนี่ยรับข้อมูลมาได้แค่0กับ1หรือว่าสีที่มันเปลี่ยนไป แต่ทางโรงไฟฟ้าเนี่ยมันมีการ set limit ไว้สมมติว่าเกิน 70 alarm หรือว่า ออกไปแจ้งซ่อมต่ำกว่า 60 ออก alarm แล้วก็ออกไปแจ้งซ่อม
ครับ
แต่โรงไฟฟ้า เองมีการ start up มีการ shutdown นั่นก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะต่ำกว่า 60 อยู่เรื่อยๆเวลาที่โรงไฟฟ้า
อืมครับ
shutdown ลงไปแล้วเนี่ย flow เป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับ ตัว Maximo เองเนี่ยยังไม่รองรับในเรื่องพวกนี้
ครับ
อยากให้ตัว Maximo เองเนี่ย มีเหมือนกับมี and or NOR gate ก่อนที่จะเข้าขาพวกนี้ครับเพื่อที่จะ
อ่าครับ
ถ้าสมมติว่ามีการ shutdown มีสัญญาณ shutdown มาแล้วเนี่ยจะต้องไม่ออกไปแจ้งซ่อมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เนื่องจากว่า ไม่งั้นมันจะออกไปแจ้งซ่อมออกมาเยอะแยะมากมายแล้วเรา
เยอะเลยครับ
ไปทำ delay หน่วงเวลาทดแทนเหมือนกับแก้ไม่ถูกจุดเลยครับ
อืมครับ ก็จริงๆในมุมของนี้ก็อาจจะขอแชร์ว่าจริงๆแล้วเราก็มีการเซตว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการคิดว่ามี เอา Data เข้าไปคำนวณนะครับเราจะมีการดูตัว Indicator Sensor ตัวหนึ่งว่าในเครื่องจักรที่จะเรียกว่าทำงานเนี่ย Indicator Sensor ตัวนี้จะต้องมีค่าเกินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเราตัว Indicator Sensor นะครับต่ำกว่า threshold เรามองว่าเครื่องจักร shutdown พอเครื่องจักร shutdown เราก็ไม่เอามาเอา Data ในส่วนนี้หรือว่ามีการแจ้ง alert ว่าโอเค ไอตัว health score ต่ำกว่า 50% เพราะว่ามันไม่ทำงานอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการแก้ในมุมนี้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคะใน session นี้นะคะเชิญค่ะ
ครับ
จะเรียนถามเรื่องเกี่ยวกับ Data นะฮะอย่างที่บอกว่าเรามีเรื่องของตัว
ครับ
Label Data กับพวก Data สังเคราะห์ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างตัว Label Data นี่ส่วนใหญ่เราได้รับ Input จากทาง Client หรือว่าเรามี Intelligence ครับ
ในส่วนของ part อุดก่อนนะครับ ในส่วนของตัว label data เนี่ยครับก็คือจะเป็น Data ที่เครื่องจักรเกิดเสียหายจริงอันนี้ก็คือเราจะรู้สาเหตุเราก็สามารถไป label ว่า timing เนี้ย มีเครื่องจักรเสียด้วยสาเหตุอะไรอันนี้คือเราได้ข้อมูลจากทาง EGAT ว่าโอเคข้อมูลเนี้ยมีตอนนี้ เครื่องจักรเสียหายนะครับอันนี้คือส่วนแรกนะครับส่วนในส่วนของ Data สังเคราะห์นะครับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นพี่ๆที่เป็น Domain Expert มา generate ว่าถ้า เครื่องจักรนี้จะเสียหายด้วยสาเหตุแบบนี้หน้าตาของเซ็นเซอร์จะมีโอกาสเป็นยังไงได้บ้างนะครับ
ซึ่ง Domain Expert นี่ ขยายความนิดนึงไหมฮะว่าเรา
ครับ
ไปได้ข้อมูลพวกนี้ได้ยังไงฮะจาก Domain Expert ฮะ
ก็คือจะเป็นทาง ทางพี่ๆที่เป็น engineer เลยครับที่อยู่หน้างานเลยว่าเขาจะคุ้นเคยกับเครื่องจักรแล้วก็เขาจะรู้ว่า property ของเครื่องจักรหรือว่าหน้าตาของเครื่องจักรของเขาเนี่ยถ้ามันจะเสียอย่างเช่นมีการสั่นแบบผิดปกติเซ็นเซอร์การวัดในการสั่นแกน x แกน y แกน z เนี่ยจะต้องมีการเหวี่ยงยังไงนะครับเขาจะ ช่วยในการใส่ information พวกนี้เข้ามาให้
คือเรียนถามให้ลึกนิดนึงนะเพราะว่าอย่าง domain expert ในที่หมายว่าเป็นคนของลูกค้าหรือว่า
ครับ
เป็นคนของทางTriple Dot เอง
ก็จะเป็นในมุมของลูกค้าครับก็คือ ทาง ที่เป็น domain expert ของลูกค้าก็จะเป็นคนใส่คือเราเปิดช่องนี้เพื่อให้ที่เวลาที่เราทำงานกับทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับเขาสามารถใส่องค์ความรู้ของเขาเข้าไปในแพลตฟอร์มเราได้ครับ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
ครับ
คือถ้ามองอย่างนี้มันดูเหมือนว่าเราพึ่งพิง Data จากทาง Client มาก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 ทีเดียว
อืม
นะฮะอันนี้เราจะรู้ได้ว่า Data ของ Client เนี่ย ในส่วนของData สังเคราะห์เนี่ยมันมีอะไรที่เราจะ offer ให้กับทางลูกค้าได้ดีกว่าในสิ่งที่เขามี
อ่าครับ
ใช่ก็เลยถามว่าถ้ามันมีแล้วว่าเรามี
จริงครับ
pool of data จากความเป็นด้วยอะไรก็ตาม IBM อะไรต่างๆนะฮะเป็น
ครับ ครับ
global intelligence ใน industry นี้
ครับ
ซึ่งอาศัยความที่ IBM มีลูกค้า across the globe เนี่ย แล้วก็มันก็จะได้ทำให้ตัวระบบเนี่ยมันดีกว่าเพราะอย่างที่ว่า
อืม
data สังเคราะห์จากทางลูกค้าแค่ plant เดียว ผมไม่รู้ว่า มันจะมี Data ที่เพียงพอหรือเปล่า
มากพอเนี่ยครับ
นะครับจริงๆ อยากจะแชร์เพิ่มเติมนิดนึงว่าอย่างกลุ่มของ SCG เองเนี่ย SCG เขาก็มีทำพวกนี้
ครับ ครับ
นะแต่ว่า SCG เองเขาในเครือเขาเองก็เหมือนคล้ายๆปตทนะฮะเขา
ครับ
ก็มีความเป็นหลากหลายในกลุ่มเดียวกันเขาก็จะมี Data ที่เขา sharing กัน cross ในมาบตาพุด นะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ยังไงช่วงนี้อาจจะขออนุญาตปิดรับคำถามนะคะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะค่ะยังไงลำดับนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะดรพีรศักดิ์นะคะเป็นอย่างสูงนะคะจากทาง Triple Dot Consulting ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ